ฝนตกเนาะ สภาพอากาศฝนตก ประเทศไอซ์แลนด์อากาศยังไม่ดีเลย อากาศยังไม่ดี เดือนกุมภาแล้ว เอ้า เดือนพฤษภาแล้ว อากาศก็ยังไม่ดีเนาะ เออ ปกติแล้วก็จะมีอากาศดี ปีนี้คงไม่มีอากาศดีให้เห็นหรือเปล่าคะเนี่ย เงียบ อือฮึ เดี๋ยวฝนก็ตก ฝนก็ตก เด็กขี่จักรยานนะคะ เด็กขี่จักรยาน กับกล้อง หมุนไปทางไหนดี ทางนี้ไหม สภาพอากาศเขาเป็นอย่างเงี้ย จะออกไปทำวิดีโอก็ไปไม่ได้ การที่ไปถ่ายตอนฝนตกมันก็ ยากนิดนึง จะยากนิดนึง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถามว่าฝนเอ้ย ทำไมถึงตก บอกว่าฝนตก กบมันร้องอยู่ไหน ที่ไหนดี ใครนอกเข้ามากดไลค์ให้ยายเลย โอ้ สตอรี่ข้างทาง สวัสดีค่ะ เพนแข สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานเนาะ ก็เลยขึ้นสักนิดนึง ขออนุญาตใส่ไปแจนะคะ <laughs> ใครก็ไม่รู้เนี่ย อือฮึ ฮัลโหล กล้องวงจรปิด สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจ สวัสดีนะคะ บ้านใครคะเนี่ย กล้องวง กล้องวงจรปิด บ้านของใครเนาะ คุ้นๆอยู่นะ แต่จำไม่ได้ เอาไปแจไหมคะ รับไปแจไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมยายยายก็คงจะ อ่าขึ้นไม่นานหรอก สวัสดีทั้งสามท่านนะคะสวัสดีทั้งสามท่าน ใครนอกเข้ามาจะเอาไปแจไหมคะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวยายให้ไปแจก่อนนะคะกล้องวงจรปิด บ้านไหนเนาะ อ๋อเหมียวเหรอ เหมียวค่ะโอ้เหมียวไม่ได้เจอกันตั้งนานนะเห็นมาหลังบ้านอยู่เออ มาเหมียวมาเหมียว กล้องวงจรเปี่ยวเมีย อืม ไม่เป็นไรโอเคยายอ่าใส่ไปแจให้แล้ว เดี๋ยวเช้าเช้าก็จะมี อ่า พ่อแม่เขาก็ ส่งลูกไปโรงเรียนเนาะเด็กก็ขี่จักรยาน ขี่จักรยานพ่อแม่เขาก็ส่ง ไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนสตอรี่ข้างทางสวัสดีค่ะ คุณ เหมียว ยินดีที่ได้รู้จักสตอรี่ข้างทางกี่องศาคะยายเดี๋ยวยายดูก่อน ประเทศไอซ์แลนด์ปีนี้ เนี่ยจนถึงขนาดนี้เรายังอยู่เก้าองศาเองจ้ะเพนแขจ้ะเก้าองศา ฝนตกและลมด้วยนะเนี่ย แต่มันไม่กระเพื่อมไหมนี่แต่แต่ก็ลม ไม่กระเพื่อมต้นไม้ <laughs> เสียงเสียงมันเสียงลมมันดังปิ้วปิ้วปิ้วอยู่ มันเข้ามาทางหน้าต่าง ยายก็เลย ปิดหน้าต่าง เยี่ยประมาณนี้แหละเพนแขจ๋า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศเดนมาร์กเนาะ ประเทศนอร์เวย์ที่ทำ อ่า ที่ที่ทำ YouTube เนาะ ยายเข้าไปดูเขาโอ้โห บ้านเขามีดอกไม้บานแฉ่งและประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยดูดูที่หญ้ายังขึ้นไม่ได้เลย ปกติแล้วเดือนพฤษภาเนี่ยก็จะเห็น เริ่มจะมีดอกไม้ ยายก็เอารถออกมาแล้วอะรถนอนน่ะนะ ยัง เขายังไอ้ไม่เปิดที่ไอ้เนี่ย แคมปิ้ง เพราะว่ามัน มันแฉะอยู่ก็ประมาณวันที่สิบห้าสิบหกก็เลยเขาก็เริ่มเปิดตาม ตาม ที่เขาไอ้นั่นเนาะ ที่ที่ตามกำหนดการของเขาเขาก็จะเปิดวันประมาณวันที่สิบห้า เปิดวันที่สิบห้า แล้วก็ไอ้ตรงไหนที่มันแฉะเขาก็จะกั้นไว้ เพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้ไงถ้าเกิดเข้าไปแล้วก็ อ่ารถก็ติด มันก็เข้าไปเป็นบางส่วน ไปก็หนาวฝนตกอย่างนี้ ไปก็หนาว แต่ถ้าเขาเปิดก็คงจะไปแหละมันก็ บาง มันมันไม่ได้ว่าจะตกตลอดวันเนาะ กลางวัน มีวันหนึ่งมีตั้งสองสามเวลาทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ รถนอนแคมปิ้งด้วย เยี่ยมเยี่ยมยาย ก็ไปทุกปีนะ ยายก็ลงคลิปอยู่เรื่อยนะเพนแข ยายก็ลงคลิปอยู่เรื่อยเวลายายไปอ่ะเพราะว่าปีหนึ่งก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยวตลอนตลอนปีนี้ ตาก็เริ่มจะ บอกว่าจะเลิกทำงานถ้าจะเลิกทำงานเดี๋ยวก็ อาจจะเพิ่ม เวลาเที่ยวอีก ที่ ตอรี่ข้างทางสวัสดีคุณทิพย์ ทิพย์เบเยี่ยมลุงป้าสวัสดีค่ะ ทักทายพูดคุยกันนะคะในเหมียวไปไหนแล้วเหมียวก็ อ่า สตอรี่ข้างทาง เพ็ญเผลอหลับไปสองชั่วโมงเพิ่งตื่น เมื่อคืนนอนไม่หลับโอ้ดีแล้ว เราก็ต้องพักผ่อนเห็นไหมยายพักนี้น่ะ หมอให้ออกกำลังกายแล้วลดความอ้วนเนาะ ทีนี้ลดความอ้วนก็ได้แค่เจ็ดกิโล ตื่นมาก็ต้องไปออกกำลังกายอันนี้ถ้าลงไลฟ์หรือไปออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวค่อยไว้หาเพื่อนๆมันต้องเอาสุขภาพตัวเองก่อน ถ้ามันแบบประเภทที่ว่า นอนหลับๆตื่นๆเนี่ยร่างกายไม่ปกติแหละ ยายก็เป็นบ่อยพุ่งพักนี้เนี่ยจะเวียนหัว เหมือนจะวูบ ยายไปออกกำลังกายยายก็ต้องใช้ยาดมด้วย <laughs> ต้องใช้ยาดมด้วย ไม่ไม่ค่อยได้ ไปไป อ่าใคร ขึ้นบ้านไม่ค่อยได้ไปส่วนมากจะไปหลังบ้าน ไปหลังบ้านเลย ไปเลี้ยงโคให้ เอาเลี้ยงมดเลี้ยงแมวเหรอ <laughs> บางคนบอกเลี้ยงมดเลี้ยงแมว เลี้ยงมดเลี้ยงแมว ปกติไม่ ค่อยนอนกลางวัน ใช่ที่บ้านเรามันเป็นกลางวันเนาะเออ ยายก็เหมือนกันนะยายก็ไม่ค่อยนอนกลางวันนะ ยายจะบังคับตัวเองไว้ตอนกลางคืนนอน บางทีง่วงเพลียมากว่าจะ เอองีบเออไม่งีบดีกว่าเดี๋ยวกลางคืนเรานอนไม่ได้เพราะเริ่มมีอายุเยอะ ปัญหาเรื่องพักผ่อน นอนนี่มันก็นอนน้อยเมื่อคืน ว่าจะกลับ ไป โอ้ตีสามเลยบัว ตีสาม มันบางทีบางทีถ้าเราไม่หลับนะ การขับรถขับราก็ยากเด้อ ยิ่งเป็นแขขับรถบ่อยๆด้วย ขับรถขับลานะมันเผลอหลับใน พักนี้ยายขับรถไม่ได้ไปทางไกลนะ ขับรถประมาณสิบนาทีสิบห้านาที ไม่ได้ขับรถทางไกล ก็ไม่ค่อยได้ขับไปนอกเมืองเนาะขับไปแค่ไปซื้อของ ขับไปออกกำลังกายแล้วก็กลับไม่ได้ขับตลอนตลอน ไปไทยยายก็ไม่ ไม่ขับเลย เพราะหลังยายไม่ปกติยายไม่กล้าขับ แต่ก่อนนี่ เวลาไปไทยน่ะยายก็ไอ้ขับรถ ไป บ้าน แปดชั่วโมงอ่ะอืม ขับรถไปแปดชั่วโมงแล้วเวลา นั่นก็พาแฟนไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้อือฮึ นั่นน่ะไกล ขอนแก่นยิ่งไกลกว่าบ้านยาย จริงๆแล้วจากพัทยาไป ไปสระแก้วน่ะมันขับรถประมาณสัก อ่าคนอื่นขับหกชั่วโมงไงแต่ยายขับแปดชั่วโมง <laughs> สวัสดีค่ะ ชบา สวัสดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ มุ่งมั่นไปถึงไหนแล้วยายไม่ได้ไปหามุ่งมั่นเลยเด้อ เออปวดหลังมันก็ยากนิดนึงอ่ะการขับรถอ่ะ เพราะมันจะมีเป็นถ้าปวดหลังปุ๊บมันจะมาที่แขนเลยนะ ก็เริ่มไอ้นั่นอือฮึ ชบาก็ พี่สตอรี่สวัสดีค่ะสตอรี่ข้างทางก็สวัสดีค่ะคุณชบา มัน พอเรา ไอ เริ่มปวดหลังแล้วมันก็จะมาที่แขนนะเพนแข ฝนตกจ้าฝนกำลังตกมันตกตั้งแต่เมื่อคืนแต่อย่างนี้ประเทศไอร์แลนด์จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นประเทศอื่นไหมประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะผัดไทยเขา อ่าเดิน ถ่ายวิวถ่ายอะไรต้นไม้เขาก็โอเคประเทศไอซ์แลนด์น่ะดูสิเดือนพฤษภาแล้ว ยังเป็นอย่างนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่ห้าเหรอ วันที่ห้าแล้ว น่าจะเป็นถ้ากลางกลางเดือนนี้ถ้าอากาศไม่ดีโอ้โหสงสัยจะออกเที่ยวไม่สนุกอะนะฮะ การเที่ยวของยาย ปีนี้น่าจะหลอ เลยหลอแต่ว่าปีนี้จะกลับไทยไวหน่อยเพราะว่า ซื้อคอนโดไว้แล้วก็ ตอนนี้ก็ลูกสาวไปทำความสะอาดเป็นบางครั้ง <laughs> เราก็ต้องกลับไปดูแลบ้านทางนู้นอีก อืม อยู่จอมเทียนไหนยายซื้อที่ยายซื้ออยู่จอมเทียน ต่อไปก็ไปไทยสักห้าเดือนหกเดือนนั่นแหละประมาณนั้น แต่ว่า มาที่นี่มันก็ต้อง เอารถรถนอนออกมาใช่ไหมพอเอารถนอนออกมาจนถึงเวลาเขาไอ เปิดให้เก็บรถเราถึงเอารถไปเก็บได้ถึงไปไทยได้ เพราะรถนอนมันเก็บไว้ข้างนอกไม่ได้ไง ขอบคุณมากค่ะ อีกสี่นาทีเนาะสี่นาทีก็ได้ก็จะลงไลฟ์ อีกสี่นาทีเดี๋ยวแยะแวะไปหลังบ้านเด้อเพื่อนๆ เพราะ ไปหน้าบ้านไม่ได้ก็ต้องไปหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยยายก็ต้องไปออกกำลังกายเพราะว่า ไอ เราต้องทำให้มันสม่ำเสมอ แต่ร่างกายยายมันก็ไม่ลดอีกกิน ผักกินอะไรก็อยู่เท่าเก่า ลดได้แค่หกเอ้ยเจ็ดกิโลแล้วก็ไม่ลดอีกเลยยายก็งงเหมือนกันแหละ ไปออกกำลังกายมันก็เหงื่อแตกอยู่นะมันไม่ใช่แบบมันเหงื่อไม่แตก แต่ หน้าตายายก็สู้ผอมนะ ใครเห็นก็ทักเอ้ยทำไมสู้ผอมมันสู้มันผอมแต่ทำไมกิโลไม่ลงไม่รู้ งง เพราะถ้าเรายิ่งชั่งเราก็ยิ่งกังวล แต่ไม่ถ้าไม่ชั่งเนาะเวลาออกกำลังกายเสร็จเออถ้าไม่ชั่งก็อยากรู้เนาะว่าเออมันลงไปเท่าไหร่แล้ว เพนก็อ้วนค่ะ เออมันลดยาก มันลดยากนะยายก็ไปซื้อชาไอ้ slimming มา โอ้ ไม่ใช่ slimming อะไรนะ อ๋อฟิตนี่ ฟิตนี่ slimming ก็เอามาอยู่กล่องหนึ่ง ฟิตนี่ ให้มันช่วยควบคุม เอาเพ่นแขไปขอนแก่นเหรอ เออไอ้พักนี้เห็นแต่ไอ้ ลง story ก็เห็นแต่ขับรถเนาะ ก็ลงเพลงยายก็ไม่รู้ว่าไปขอนแก่น <laughs> ยิ่ง โอ้ ชอบกินทุเรียนเหรอ แต่ผลไม้ อันที่จริงก็ผลไม้มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะไม่ค่อยทำให้อ้วนเท่าไหร่อะที่ที่ หมอ หมอบอกอ่ะโอ้ยชอบมากเออ ที่หมอบอกอ่ะให้ให้งดอย่างกับพวกอาหารจำพวกแป้งอืมคือให้ลดข้าวตอนนี้ยายลดข้าว ลดข้าวเยอะมากเลย ลดข้าวแล้วพวกขนมปังพวกเค้กพวกอะไรอย่างเงี้ยน่ะหมอบอกว่าอ่า มันจะทำให้อ้วน เราก็ลดนะแล้วก็กินแต่ผัก จำพวกเนื้อ หมูนี่ไม่แตะเลยอือฮึ เครื่องดื่มอะไรประมาณนี้เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนยายเข้ามาแป๊บหนึ่งก็กลับไปแหละ โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณชบา ชบาดังดวงตะวันขอบคุณมากค่ะของชบานี่ก็ปังๆเนาะ <laughs> ของยายนะยายก็ทำไปเรื่อยๆยายก็ไม่รู้บางทียายก็น้อยใจนะเอ๊ะทำไมไอ้นี่เนาะอืม แต่ไปบ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็มีแต่ ที่มาก็มีแต่เพื่อนเก่าๆเราแหละแต่ว่าอ่า ยอดคนติดตามนะเพิ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นอืม ยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นนะแต่ แต่ว่ายอดไลค์ยายไม่ขึ้นเลย <laughs> บางทีโอ้ย <laughs> ชักจะขยันชักจะขี้เกียจเลย <laughs> แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ เพื่อจะไม่ได้ไม่ไม่เหงาเนาะจะได้แวะบ้านเพื่อนคนนู้นคนนี้ไปให้กำลังใจเพื่อนได้ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ทิปเบเยียมนะคะขอบคุณ เหมียวเนาะ อะไรนะเหมียวเลยจำชื่อไม่ได้เลย เลยจำชื่อบ้านไม่ได้เลย ขอบคุณชบาดังดวงใจนะคะขอบคุณสตอรี่ข้างทางนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข คิดสิ่งไหนก็ได้ คงความปรารถนานะคะร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านนะคะสุข ไอ้ทำอะไรก็ให้ได้ สมหวังอืม เหมียวกล้องวงจรปิดเออใช่กล้องวงจรปิดอืมเขาเอาบ้านกล้องวงจรปิดมา บ้านใหญ่เขาชื่อเหมียวอะไรนะเหมียวค่ะอะไรประมาณเนี้ยแหละจำชื่อไม่ได้โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าเนาะยังไม่รู้อะไรตอนไหนยายก็อย่างนี้ ถ้าเวลามันไม่อำนวยยายก็เลยไม่ได้ไลฟ์ไง อือฮึโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ ยายขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยายก็จะลืมเลยนะว่ากดลงไลฟ์ตรงไหนเนี่ย ทำไม อือฮึ มันจะไปได้ไหมเนี่ยไม่มีจุดไอ้ตรงนั้นแล้ว ทำไมมาตรงนี้เนี่ย ขอบคุณมากมากค่ะเพนแขขอบคุณมากค่ะ